เดี๋ยวท่านบัญญัติบรรทัดฐาน ยกมือ น่าจะ ใช้สิทธิพาดพิงใช่ไหมครับ
ครับขอบพระคุณท่านประธานครับ กระผมบัญญัติบรรทัดฐานครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แบบบัญชีรายชื่อ พรรคประชาธิปัตย์ โดยที่ ท่านผู้อภิปราย ได้กล่าวพาดพิงถึงกระผมถึงสองครั้งสองหน ถ้าจะไม่ลุกขึ้นมาพูดจาอะไรบ้างก็คงดูกระไรอยู่ดีไม่ดีท่านอาจจะมองว่าผมมีพิรุธหรืออะไรทำนองนั้น ผมเข้าใจว่าที่ได้มีความพยายามในการดึงเอาผมเข้ามาร่วมด้วยก็ คงเป็นความพยายามที่จะเพิ่มสีสัน ของการอภิปรายในเรื่องนี้ให้มันดูน่าสนใจมากขึ้น ก็ต้องขอแสดงความชื่นชมในความเก่า ของท่านผู้อภิปราย ต้องขอกราบเรียนท่านประธานว่า ผมก็ก็สนใจเรื่องนี้ครับ ก็สนใจมาตั้งแต่ครั้งเมื่อมีการตั้งกระทู้ถาม ในสภานี้มาครั้งหนึ่งแล้ว แล้วก็ด้วย ความใกล้ชิดสนิทสนม กับทั้งท่านรัฐมนตรีพาณิชย์ และท่านประธานบอร์ด ก็ได้มีโอกาสซักถามความเป็นจริงว่าจริงๆแล้วมันคืออะไรครับ ซึ่งต้องขอกราบเรียนท่านประธานว่าเมื่อฟังแล้วก็ค่อนข้างสบายใจ แต่จะพูดมากไปก็ เดี๋ยวจะกลายเป็นอภิปรายแทนรัฐมนตรีไปอีก ก็ ผมคิดว่า เดี๋ยวก็คอยรับฟังท่านรัฐมนตรีท่านชี้แจงกันแล้วกันครับแล้วก็จะได้ทราบ ความเป็นจริงว่าแท้จริงแล้วมันคืออะไรครับก็ขออนุญาตเรียนท่านประธานท่านนี้ครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ